สวัสดีค่ะ วันนี้เราสั่งซื้อของมานะคะ เป็นหม้อนะคะ เราจะแกะดูว่าหม้อเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ว่าครบหรือว่าเป็นดีหรือไม่ดีนะคะกำลังแกะอยู่นะคะ
แพ็คดีมากเลย
เออก็แพ็คมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะกำลังแกะอยู่นะคะ นี่นะคะ เราสั่งซื้อมานะคะ ประมาณกี่ใบนะที่คุณสั่ง หกใบนะคะหกใบเราจะดูว่า ขนาดเขาใหญ่ขนาดไหนนะคะหกใบเนี้ยระวังโดนมือนะคะ อะไรเขาเขาแพ็คการแพ็คเขาก็แพ็คมาดีนะเลย แพ็คมาดีแน่นหนาค่ะแพ็คมาแน่นหนานะคะวันนี้เราก็สั่งหม้อนะคะหรือเราก็จะเอามาทำมาใส่แกงนะคะ เพื่อไปงานไหนก็ ไม่ไม่ต้องไป ไปยืมหรือว่าไอ้นั่นเรามีของอยู่ที่บ้านแล้วมันก็ทำให้เราดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องยืมใครนะคะมีพร้อมอยู่ที่บ้านเป็นหม้อนะคะ หม้อตา
จระเข้
หม้อตาจระเข้ค่ะนี่ค่ะ ตาจระเข้นะคะเราเอาอย่างดีเลยจ้ะ วันนี้เราสั่งซื้อหม้อซื้อเอ่อหม้อจาก จากนี้นะคะเห็นไหมคะ จะสั่งจาก Lazada เหมือนกันนะคะ เครือข่าย
อืมแพ็คดีอ่ะ
นี่เขาเขาแพ็คดีมากแน่นหนาเนี่ยค่ะกำลัง
อืม
แน่นเลยนะคะ เขามาส่ง แพ็คได้อย่างดีนะคะเดี๋ยวเราเปิดชมนะคะว่า กว่าจะออกได้นะเพราะว่าเขาแพ็คแบบแน่นแน่นหนาค่ะ แพ็คแน่นหนามากเลยกำลังตัดอยู่นะคะ แม่เขาคงแบบว่าไม่ให้หม้อชำรุดเขาก็เลยต้องทำให้มันแน่นหนา นี่ค่ะ แค่แกะกล่องก็หลายนาทีแล้ว นี่นะคะเราจะดูหม้อเนาะ หม้อ ออกเลยเพราะมันแน่นแกะลำบากมากเลยค่ะ แกะหม้อ ตาจระเข้ นะคะกำลังแกะ ค่ะน้องหมาเห่าแล้วค่ะ นี่ค่ะดูทางด้านนี้ก่อน ดูหม้อนะคะหกใบเหมือนกันนะคะ นี่นะคะหกใบเราสั่งมานะคะ และนี่เนี่ยตาจระเข้ค่ะนี่ค่ะ เราสั่ง ตาจระเข้นะคะ อย่างแน่นหนาเลยถูก
อือหือ
เราจะดูแน่นมากเลยค่ะ แกะดูดิการแกะนี่โห ของตาจระเข้ก็ไม่แพงนะคะสั่งมาหกใบ ไม่ต้องไปเดินสั่งข้างนอกเลยนะคะ สั่งแบบนี้แหละค่ะไม่ต้องไปตลาดอะไร ให้เราเหนื่อยแรง นี่ค่ะแกะแล้วนะคะ แกะตรงนี้ทาง ทางนู้นข้างหน้านี่ก็ แกะแกะอยู่นะคะดูหม้อ โอ้โห อลังค่ะ หม้อ นี่ก็ฝานะฝาหม้อนะคะเดี๋ยวแกะเอาตัวแกะมานะคะว่ามันจะมีกี่ เราสั่งหกใบนะคะเป็นชุดเลยนะคะเรียงกันมา ใหญ่เล็กกลางอะไรนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้หม้อเล็กๆตาจระเข้นะคะเนื้อขนาดนะ ดูเนื้อหม้อ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาหม้อออกนะคะอันนี้ฝาออกมาแล้วครบฝาเล็กนะคะเล็ก มาแล้วหม้อนะคะเอาเรียงไม่ต้องแกะถุงพลาสติกหรอก ก็เอาฝาหม้อลองปิดดู นี่ค่ะเล็กขนาดเล็กสุดก็ขนาดนี้เลยค่ะ
โอเคหกใบครบ
เล็กจากไหน
หกใบครบ
นี่นะคะ
อืม
เห็นไหมคะ
โอเค
นี่เคครบค่ะครบครบนะคะ อันนี้ใบใหญ่แล้วไม่ได้แล้วก็ปิดไม่ถูกอ่ะตรงนี้ ใบใหญ่อยู่นี่ค่ะ ใบนี้ นี่
นี่ไง
นี่ค่ะ
ที่ จำตราเลย
นี่ค่ะเขาจะมีตานะคะจระเข้เขาจะ
จำของตรา
ตานี่เลยนะคะ ตาจระเข้นี่ค่ะนี่นะคะเห็นไหมคะจะได้รู้นะคะว่าเป็นตามาปลอมกันไม่ได้นะคะเขาก็เลย มีตาติดไว้ให้
ของแท้ของแท้
ของแท้ค่ะอันนี้ของแท้นะคะตาจระเข้นี่ของแท้ค่ะ นี่ค่ะเลี้ยงให้สวยๆหน่อยจ้า นี่นะคะ อ่า ก็จะปิดคลิปนะคะด้วยการนี้นะคะเอาหม้อนี้ตั้งเลยนะคะเราก็จะปิดคลิปแล้วค่ะเอาเรียงหม้อเรียงนี้ก่อนจ้าค่ะก็ เราก็มานะคะมาเปิดกล่องนะคะสั่งซื้อของก็เป็นหม้อนะคะตาจระเข้นะคะครบค่ะเราสั่งจาก รัสด้านะคะมานะคะก็ครบหมดก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
อืม